สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมสุดใจครับผม สุดใจแบบพอเพียงครับผม ก็วันนี้ก็จะมาเดินป่ากับลูกชายครับผม เดินป่าป่าตรงนี้เป็นป่ารกครับ คนไม่ค่อยเดินกันครับผม ก็เดินมาหาเผื่อเจออะไรครับ ไปประกอบเป็นอาหารครับ ไปลูกเดินเลยเรา
ลุย
ครับเดินไปเรื่อยๆครับ ชมป่าชมนกชมเขาครับผม เอ้ยเขานี่สวยครับผม ต้นมีต้นไม้ใหญ่ ไปเดินไปเรื่อยลูก
ครับ
เผื่อเจอเสบียง
จะเบียงอาหาร
แถวนี้เป็นป่ารกครับ ป่ารก ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับผม ฤดูหน้าฝน พาลูกชายมาเที่ยวป่าหน่อย อันนี้ก็เป็นต้นมะกอกครับผม โอ้
สูงมากเลยครับ
เอาไปตำส้มตำลูกมัน ลูกดู มีลูกไหมมีลูกไหม มีลูกบ้างไหม
นี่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 
นั่นนะโอ้ มีลูกมะกอกครับท่านผู้ชม ครับ ตำส้มตำได้ครับผม
ข้างตัน
ตำส้มตำ หาดูด้วยลูก มีสักลูกไหม มันน่าจะร่วงเยอะครับ ช่วงนี้มันโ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 น
นี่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 
นี่นี่นี่ลูกนึงเหรอ
ครับ ตกมันเลย เต็มเลยเต็มเลย
ใส่เป๋าใส่เป๋านี่นี่นี่
อันนี้เสียแล้วครับ
โอ้เยอะนี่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 ลูก
โอ้ย เยอะจริงเยอะจริง
ครับ
นี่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  โอ้ย
โอ้มีหลายลูกครับผม
ลูกอะไรลูก
เพราะลูกต้นใหญ่ครับเป็นมะกอกป่า โอ้ใช้ได้ครับต้นนี้ เก็บมากไม่ได้ครับเดี๋ยวหนักเต็มกระเป๋า
นู่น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 
หืม ฮะ โอ้ต้นมะพร้าวลูก
เจอมะพร้าวครับ
เจอมะพร้าว กินได้ไหมลูกมะพร้าวนี่
ไม่จะเสียแล้วครับนี่ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
โอ้
โอ้ต้นเล็กนิดเดียวเป็นลูกแล้วเหรอ
ใช่ นี่ครับ
โอ้แถวนี้น่าจะมีหน่อไม้นะลูกนะ
ใช่ครับ น่าจะมีหน่อไม้
หน่อไม้น่าจะมีครับแถวนี้ โอ้นั่นหน่อไม้ครับผม
ว้าวพ่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนมีหน่อไม้หน่อไม้ครับ
เจอเจอแล้วครับเจอแล้ว
โอ้หน่อไม้ครับ
หน่อไม้หน่อไม้
เนี่ยครับ ทำแกงทำแกง
แดงเลยแดงเลย
โอ้หลายหน่อครับผมมันอยู่ในป่าลึกครับผมเอากลับไม่ได้ หนัก นี่เป็นหน้าผาครับผม เป็นภูเขาครับ โอ้ ภูเขาสูงครับผม โอ้ย มองขึ้นไปสุดสายตาเลยครับภูเขาลูกนี้ สูงมาก โอ้นี่ครับผมเจอไก่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาดูไข่กันครับ โอ้ นี่ก็เดินมาไกลแล้วครับผม
ใครครับเจอใคร
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เจอเจอไก่ครับ
ใช่ครับ
เจอไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาดูไข่นะครับ บางทีอาจจะมีไข่ครับอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา อ่าถ้าได้ไข่นี่คือเราได้กับข้าวเลยครับ วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาดูครับผม
เจอใครแล้วครับเจอใคร เจอใครเจอใคร
ครับเดี๋ยวลูกชายกำลังหาอยู่ครับ เอาเอาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกชายว่าเจออะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูกันครับผม เดี๋ยวไปดูไปไปดูกันครับ ไหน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 ลูก ไหนครับ เอาลูกเจอไข่เหรอ เอานี่ครับ
โอ้
ไข่ไก่ครับผม
ไข่ไก่ไข่ไก่
ไข่ไก่ครับ โอ้ เนี่ยครับรังมันครับ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
ครับไข่มันวางอยู่ตรงนี้เมื่อกี้สงสัยแม่มันมาไข่ทิ้งไว้ครับ สี่ฟองครับผม นี่ครับ เราได้ไข่มาแล้วครับ
สดๆเลยครับ
ไข่ไก่ป่าครับผม
อืม
ไข่ไก่ป่า สงสัยไก่ไข่ป่าตัวนี้ตัวมันใหญ่ครับ
ใช่ครับ
ไก่ป่าตัวนี้ตัวใหญ่มาก นะครับลูกไหนนะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับสี่ฟองครับไซส์สวยๆเลยครับ
อืม
น่าจะอิ่มนะเพราะวันนี้เราเดินมาไกลนะ
อืม ใช่
หิว
อืมมากเลย
หิวครับผมเดินมาไกลแบบ
ในทางป่าด้วย
รอบป่าเลยครับขึ้นเขาขึ้นห้วยโอ้ลุยน้ำครับผม เหงื่อเต็มตัวแล้วครับตอนนี้ร้อนครับผม
เจออะไรก็ต้องหา
ครับเดี๋ยวจะมาทำครับผมเดี๋ยวไป ต้นกล้วยเราก็ได้ตัดมาแล้วครับผม
ตัดแล้วครับนี่ครับ
ต้นกล้วยครับ
มีดก็เอามาแค่เล่มเดียว
แต่ว่าเราจะทำยังไง ให้เป็น ส่วนประกอบเป็น คือเป็นกระทะครับแทนกระทะหรือหม้อ
เพราะเรามีเดินในป่าเราไม่มี
ครับ นี่ครับต้นกล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องคิดดูก่อนครับว่าทำไง
อืม คิดยังไงดีนะ
ทำอะไรลูก ไข่ตุ๋นนะ
เออใช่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 ไข่ตุ๋นครับไข่ไข่ตุ๋น
ทำไข่ตุ๋นหยวกกล้วย อ๋อนี่ครับมีหยวกนี่ เราทำไข่ตุ๋นหยวกกล้วยครับผม
ว้า เฮ้ย
เดี๋ยวผ่าตรงนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวผ่าเดี๋ยวผ่า
มามามา
เดี๋ยวทำจะทำไก่ตุ๋นหยวกกล้วย
นะครับ
เดี๋ยวลูกไปหาไม้ มาเตรียมก่อไฟ
ครับ
นะ เตรียมก่อไฟแล้วเราจะทำกินกันตรงนี้อาจจะตั้งแคมป์นอนตรงนี้แหละคืนนี้ นะ เอาเอาตามนี้นะ เดี๋ยวเราพักตรงนี้แหละโอเคตรงนี้ ริมห้วยด้วยมีน้ำมีอะไร นะเอาตรงนี้เอาลุย โอเค ครับ เราก็ได้แล้วครับ ได้อุปกรณ์แล้วครับจะทำไข่ตุ๋นหยวกกล้วยครับผม ลูกสาวมาเห็นหยวกกล้วยนี่ครับสวย ก็เลยจะมาทำเป็นหยวกกล้วยครับผม เดี๋ยวหยวกกล้วยใส่ไข่ด้วยครับ ลองดูครับว่าอร่อยไหม เรานำเครื่องปรุงอะไรมามั่ง
ก็ครบ
อ๋อมีเกลือครับผม เกลือได้เกลือมาด้วย อ๋อนี่ได้ผงปรุงรสครับผม โอ้ช้อนลูกเอาช้อนมาด้วยเหรอ ดู มีน้ำปลาด้วยครับผม
ปลา
ครบครับผม วันนี้ก็จะมา ทำหยวกกล้วยครับ จะไม่มีที่ใส่นะ ใส่ถุงเอาก็แล้วกันนะ ใส่ถุงเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระลาน้ำครับ ผัดหยวกกล้วยครับ สูตรนี้ใส่หยวกกล้วยด้วยครับผม เราจะทำกินให้อร่อยๆครับผม บางทีเข้าป่าก็อย่างนี้ครับต้องมาหาอาหารข้างหน้าครับผม บางทีของเราไม่ได้เตรียมมาครับ เราก็มาทำกินในป่าเลย
ที่บ้านทำกินไม่อร่อย ต้องมีฟิลด้วย ถึงจะอร่อย
พาลูกมาหัดเดินป่าครับผม มาหาเสบียง ในป่าก็มีของกินหลากหลายครับผม
กระเบียกิน มี
มีทั้งในน้ำใต้ดินใต้โอ้สารพัดครับผม
หน่อไม้
บนฟ้าก็ยังมีครับอาหารการกินบนต้นไม้สูงก็ยังมีเลย
อีกา
นี่ครับได้แล้วหน้าตา เดี๋ยวมาล้างน้ำครับผม ต้องลองต้องลองสูตรนี้ เพราะว่า หยวกกล้วยนี้ทำได้สารพัดครับผม
แล้วก็เพิ่งทำเหมือนกันครับ
ใส่น้ำใส่น้ำเข้าไปลูก
ใส่แล้วครับนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือใส่เกลือ เดี๋ยวไอ้หยวกกล้วยไม่สวย ต้องใส่เกลือเข้าไปสักหน่อย ใส่เกลือเข้าไปด้วย
แล้วก็ดันมาเจอไข่
แช่แช่น้ำเกลือไว้สักพักครับผม สองสามนาที เพราะหยวกกล้วยจะได้ไม่
ไม่มียาง
สีไม่ซีดจึงได้กัดยางมันออกด้วยครับผม
ใช่ครับ
แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเทน้ำออกครับผม พวกยางพวกอะไรมันก็จะโดนกัดออกหมดครับผม แช่ไว้ก่อน มาตีไข่ลูก ไข่มาไข่มา ไข่ไก่ปลาครับผม ไข่ไก่ปลาครับเบอร์อะไรลูกนี่ เบอร์สองเหรอ
อืม น่าจะเบอร์สอง
เอามาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกันเจอมา
เจอรังไข่ ไข่ไก่ปลาครับผม
ใครน่าจะติดเบอร์สองมาด้วย
หน้าไก่ปลา
ใช่
ก็ใส่เลยครับผม อ่ะใส่ใส่ลูกก็ใส่ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสครับ ปรุงรสทำกินให้อร่อยอร่อย พอเราเดินทางมาเหนื่อยครับผม เข้ามาในป่าลึกวันนี้
มาก
มาเดินสำรวจป่านะครับ หาพืชไม้สวยๆหน่อย
อื
เอาใส่เครื่องปรุงเข้าไปเลยลูก
เกลือ
ใส่เกลือสักนิด เครื่องปรุงนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่า
ใส่
ไข่มัน
อาจจะเค็มได้
เค็มได้ ใส่อย่างละนิด
อืม
ให้รสชาติมันอร่อย มีน้ำปลาครับผมน้ำปลา สูตรไหนก็ได้ครับน้ำปลา
อืม
มา
อืม
ปากกันมันมีที่ฉีกอยู่
กัดเลย
ที่ฉีกมันหายไปไหนแล้ว
กัดไปแล้วครับ ก็ต้องใส่
ใส่ผงปรุงรสกันหน่อยครับ เพิ่มความแซ่บนัว จะได้กินให้อร่อย โอเคได้ เดี๋ยวหาหาน้ำมาใส่ครับ
คน
เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน ใส่น้ำในริมทานเลยครับผม นี่เราก็มาตีไข่ครับ
พอดีไม่ได้เอาช้อนส้อมมา
ตีเบาๆเหรอตีแรงไม่ได้ ภาชนะเรามัน
เล็กเกิน
เล็ก ต้องอร่อยแน่สูตรนี้
ใส่อันนี้อีกไหม
ไม่มีต้นหอมใส่ครับผม ต้นหอมป่าไม่มีครับไปหาดูแล้ว
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีหอมป่า
ใช่ ใส่สักนิดหน่อย
ต้องลองดูครับสูตรนี้
สูตรนี้จะกินได้ไหม
สูตรอาหารในป่าครับผม
เอ้า ตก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 
เป็นอาหารในป่า เอาลูกคนเอาเบา
น่าจะอร่อย
คนเอาเบาใหญ่ๆคว่ำมาจับจับจับหยวกกล้วยไปด้วย แอบถ่ายท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ครับ โอ้ภาชนะเราสุดยอดครับผม สวยครับสวย น่ากินครับ เดี๋ยวนี้เราไปก่อไฟ เอาขึ้นไปย่างเลยครับ นี่ครับวัตถุดิบเราเครื่องปรุง นี่เป็นกระทะเลยครับ สั่งมาจากพิเศษเลย จากต่างประเทศเลยครับ คลุกไข่ได้ที่แล้วครับผมอันนี้ใส่หยวกกล้วยครับผม เอาน้ำแช่นี้ออกก่อนครับ เพราะเมื่อกี้เราแช่เกลือครับ นี่ครับ สีก็จะสวยนะครับผม พอโดนน้ำเกลือกัดแล้ว
ต่อไปก็ใส่เลย ใส่
หยวกกล้วยครับหยวกกล้วยอ่อนครับผม เพิ่มปริมาณครับเพิ่มความอร่อย
ปริมาณ
เวลาเคี้ยวก็เต็มปากเต็มคำครับ
ล้นพอดีเลย
แล้วเรากินได้อิ่ม เคี้ยวเต็มปากเต็มคำถ้ากินแต่ไข่มันไม่อร่อยครับผม ต้องใส่สูตรนี้ด้วย หยวกกล้วย อ่ะคนให้ดีแล้ว ได้ละ เดี๋ยวนี้มาเตรียมไฟครับผม นี่ก็เตรียมไฟครับผม เตรียมไฟ ทำที่ค้ำ ทำที่ค้ำตรงนี้ เอา ต้นกล้วยมาย่างไฟตรงนี้ครับ ไม่ต้องใส่เยอะลูกเดี๋ยวมันปลิวเดี๋ยวมันไหม้ป่า ไม่ต้องใส่หลายลูกไม่หรอก เดี๋ยวนะปลิว มาเร่งไฟครับผม เร่งไฟหน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเป็นไง หยวกกล้วย น่าอันตรายนะปิดฝาก่อนผม นิ่งไว้สักพักครับผม ไฟขึ้นเดี๋ยวก็สุกครับ ไฟก่อน เสียงไข่ไก่เริ่มขึ้นฟองแล้ว ความความร้อนเริ่มขึ้นมาแล้ว ความร้อนขึ้นต้นกล้วยจะสุกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับผม ไข่เริ่มเยิ้มออกมาแล้วครับ เริ่มเยิ้มออกมาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นี่ก็เริ่มจะสุกแล้ว ครับเริ่มเยิ้มออกมาแล้ว ครับ ไข่เริ่มเยิ้มออกมาข้างนอกแล้วครับผม ความร้อนได้ที่แล้วครับเริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวต้องรอสักพักครับผมเดี๋ยวรอให้แข็งตัวก่อน เดี๋ยวรอให้แข็งตัวก่อน เดี๋ยวเร่งไฟเลยครับผม เสียดายครับ เริ่มเยิ้มออกมาแล้ว เริ่มจะสุกแล้ว เขี่ยไฟให้เสมอก่อนครับ
น้องเข้ากล้องใช่ไหม
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ดูหน้าตากันครับ สุกเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นเป็นไงมั่ง หน้าตาร้อนร้อนครับผม โอ้ ได้จะได้ ครับสุกครับผม โอเคเลย
สุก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 
ไหนท่านผู้ชมดูก่อน นี่ครับหน้าตา ครับไข่ ไข่ตุ๋นครับผม ไข่ตุ๋นหยวกกล้วยครับ ทำกินในป่าครับผม แบบง่ายๆครับ
เนี่ยครับเริ่ม
ครับ
มากินภาพกัน
จะมาชิมดูครับผม
เดี๋ยวกินครับ
ครับกินไข่ตุ๋นครับผมไข่ตุ๋นกลางป่าครับ
พ่ออันนี้น้ำกินเหรอ
ลงมานั่งเลยนะ อืม ครับ ไข่ตุ๋นหยวกกล้วยครับผม
เร็ว
อืมรส อืม รสชาติพอดีเลย แซ่บร้อยอีหลีครับ แซ่บร้อยอีหลี สุดยอดครับ อร่อยครับผม มาลูก มาครับมากินด้วยกันครับผม หิวแล้วครับ นี่ไข่ครับ
ให้ผมนะครับ
อืม เดินป่าเหนื่อยๆครับ ไข่ตุ๋นหยวกกล้วย ครับ อร่อยอร่อยครับผม ร้อนๆเลย อร่อยไหม
อร่อยครับ
ร้อนนะครับ เวลาเข้าป่าทำกินได้ครับผม บางทีกินกินแต่ไก่ก็เบื่อครับ ต้องเปลี่ยนแนวมั่ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยแล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดตะไคร้ สับตะไคร้
อร่อยอร่อย เดี๋ยวกินเสร็จ จะเดินกลับบ้านแล้วรู้เรา
ใช่
หรือว่าจะนอนนี้
อืม
นอนในป่าดีกว่า นะ พักข้างแรมสักคืน นี่ครับ อย่ายั่วเลยครับผม อืมอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ความอร่อยมันอยู่ที่หยวกกล้วยครับ หยวกกล้วยอร่อย ไข่ก็เหมือนที่เราเคยกินนั่นแหละ แต่ก็รสชาติก็โอเคครับ เข้ากันดีครับผม ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามให้ด้วย กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ผม ท่องเที่ยวสุดใจแบบพอเพียงนะครับ กับลูกชายครับผม อย่าลืมนะ อย่าลืมกดอะไรลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้สุดใจท่องเที่ยวแบบพอเพียง ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับผม